คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ที่ก่อนหน้านี้ได้ส่งผลกระทบมากมายทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกอย่างประเทศไทยในปัจจุบันถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะแต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังคงไม่เป็นศูนย์ค่ะดังนั้นการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกภาคส่วนยังคงต้องร่วมมือกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ค่ะ และอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญในการร่วมป้องกันปัญหาดังกล่าวนั้นนั่นก็คือทีมวิจัยจาก MTEC สวทช ค่ะที่ยังคงเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 มาอย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้นะคะนักวิทย์คิดเพื่อชาติจะพาคุณผู้ชมไปดูการพัฒนาต่อยอดเรื่องราวของนวัตกรรมที่ใช้สำหรับย้ายผู้ป่วยติดเชื้อสู่การพัฒนาเป็นเต็นท์สำหรับแยกผู้ป่วยติดเชื้อเพื่อใช้สำหรับการดูแลรักษาผู้ป่วยและสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จากการระบาดของโรคโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่แพร่กระจายเชื้อรวดเร็วและหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้ดีส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งในช่วงต้นปี 2565 ที่ผ่านมาค่ะ ด้วยเหตุนี้ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ MTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช จึงได้ร่วมกับหลายภาคส่วนพัฒนาไฮพีทเต็นท์ความดันลบสำหรับแยกผู้ป่วยติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด -19 และอำนวยความสะดวกในการแยกหรือกักตัวให้แก่ผู้ป่วยและผู้ดูแลค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับชื่อตัวพีทไปปกป้องนะครับก็ได้ถูกพัฒนามาตั้งแต่ในช่วงสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับเราก็ได้พัฒนาเรื่อยมานะครับทำงานร่วมกับทางหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งในส่วนของการสนับสนุนจากทางผู้บริหารของทาง MTEC เองนะครับแล้วก็ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับเราต้องการที่จะพัฒนาตัวชุดผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเพื่อให้แก้ปัญหาในเรื่องของการใช้งานร่วมกับรถพยาบาลนะครับไปรับผู้ป่วยนอกสถานที่ตลอดจนการนำตัวผู้ป่วยนะครับร่วมกับเปความดันลบเนี่ยเข้ามาในเครื่อง CT สแกนนะครับซึ่งปัญหาหลังๆเหล่านี้เราก็ได้พัฒนาเรื่อยมานะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆจนมาถึงเวอร์ชันปัจจุบันนะครับที่มีการใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ครับผม เราก็ได้ รับงบประมาณสนับสนุนเงิน Seed Money นะครับจากทางผู้บริหารของ MTEC นะครับรวมไปถึงการ ออกงานในส่วนของ NSTDA Investor Day ของสวทช.เองนะครับเราก็ได้งบประมาณในส่วนตรงนั้นมาทำต้นแบบเริ่มต้นนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยอีกประมาณปีกว่าๆเนี่ยเราก็ได้ยื่น proposal โครงการนะครับไปทางสวรสนะครับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนเป็นหลักเลยทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวชุดผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตั้งแต่การทำมาตรฐานนะครับการทำมาตรฐานในส่วนของความปลอดภัยของเครื่องมือทางการแพทย์นะครับแล้วก็รวมถึงมาตรฐานของ ห้องปลอดเชื้ออะไรต่างๆจนทำให้ตัวชุดผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับเทียบเท่ากับมาตรฐานของชุดอุปกรณ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ตัวชุดเปลปกป้องของเราเนี่ยเมื่อถูกจัดเก็บมาก็จะเป็นอยู่ในลักษณะของตัวกระเป๋าตัวนี้นะครับผู้ปฏิบัติงานนะครับบุคลากรทางการแพทย์ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวชุดอุปกรณ์ตัวนี้ไปกับรถพยาบาลได้ง่ายนะครับพอไปถึงจุดที่มีการใช้งานต้องการที่จะรับผู้ป่วยนะครับก็นำตัวชุดแคปซูลตัวนี้นะครับคือกางออกมาก็จะเป็นลักษณะดังภาพที่อยู่ข้างหลังตัวนี้นะครับสำหรับหลักการทำงานของตัวชุดอุปกรณ์พีทไปปกป้องนะครับเมื่อระบบปรับค่าแรงดันอากาศได้ตามที่เราได้ออกแบบควบคุมแล้วนะครับอากาศนะครับก็จะเดินทางจากด้านบริเวณปลายเท้าของผู้ป่วยนะครับเคลื่อนเข้ามานะครับเมื่อผู้ป่วยหายใจที่อากาศที่อาจจะมีเชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะครับอากาศก็จะถูกดูดส่งผ่านมาตามท่อดูดอากาศตัวนี้นะครับเข้าสู่ระบบที่2นั่นคือระบบที่สร้างความดันลบแล้วก็ควบคุมนะครับในนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ประกอบไปด้วยแผ่นกรองอากาศ HEPA filter นะครับกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นตัว chamber นะครับเกิดการฉีกขาดนะครับตัวหน้าจอตัวนี้ก็จะ display นะครับพร้อมเสียงแจ้งเตือน alarm นะครับในตัวของตัวชุดแคปซูลนะครับเราได้ออกแบบมาให้มีความที่จะพับเก็บได้แล้วก็เข้าในเครื่องของ CT สแกนได้นะครับเรายังได้ออกแบบจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเช่นบริเวณแคปซูลตรงนี้นะครับระหว่างที่ปฏิบัติงานนะครับบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่เขาต้องการช่วยเหลือผู้ป่วยนะผ่านทางช่องถุงมืออากาศตรงนี้นะครับหรือบางเคสของผู้ป่วยนะครับที่มีท่อช่วยการหายใจหรือว่าสายน้ำเกลือนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านทางช่องซิปด้านล่างตรงนี้นะครับรองรับนะครับการใช้งานของตัวผู้ป่วยเองแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆร่วมด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ได้มีการทำในเชิงพาณิชย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศมากกว่าเกือบ100 ชุดนะครับแล้วก็รวมไปถึงการทำในเชิงของสาธารณประโยชน์นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณทางสวรสนะครับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับที่ให้งบประมาณสนับสนุนตลอดจนการให้งบประมาณในการผลักดันที่พัฒนาตัวต้นแบบนะครับรวมไปถึงการที่นำตัวชุดพีทไปปกป้องเนี่ยไปช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 หลายๆระลอกนะครับที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับรวมไปถึงคณะผู้บริหารของทาง MTEC นะครับแล้วก็ของสวทชนะครับที่ให้งบประมาณสนับสนุนแล้วก็ร่วมผลักดันของตัวผลงานพีทไปปกป้องนะครับทีมวิจัยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เกิดจากปัญหานำมาซึ่งการพัฒนาสู่การต่อยอด เพื่อช่วยแก้ไขและรับมือกับสถานการณ์ของโรคระบาดอย่างโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีค่ะ และซึ่งในอนาคตนะคะทีมวิจัยยังมีความตั้งใจที่จะเดินหน้าพัฒนาสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดการขยายผลการใช้งาน และสามารถนำไปสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อนำไปปรับใช้กับผู้ป่วยติดเชื้อในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะ